สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ ท่านประธานลุกมาเอาสายยางให้แล้วให้กินแล้ว เพิ่นมาเฮ็ดหยัง สวัสดีแม่ FC พ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ มาเบิงมาเบิง ลากสายยางมาแล้ว ท่านประธานอันนั้น กรมทางหลวงชนบทรถตู้ เบิ่งทาง ปีกลัวปีกลัว โอ้ เออเออ เอา เอาเอาไปแล้ว เอาแล้ว โอ้ เออหักอีกแล้ว นั่น <laughs> เออเอาแทงเข้าไป แทงคักๆโลดมันเป็นหลุมเป็นบ่อคักๆโลด เฮาเฮ็ดหยังให้เขากินให้อิ่มก่อน เอ้ย พู้น เฮ็ดหยังบักเมาบักแสบฮะ เอ้ย บักดื้อ เฮ็ดหยังบัดนี้ แซ่บติ แซ่บแฮง เออ เอาซิดเบิ่งซิดเบิ่ง เอา เออ เอา เล่นบาดนี่ เล่นบาดนี่ เอา บ่ทันได้ถืกน้ำซื่อๆเด้นี่ พุ่นถ้ามันถืกแล้วพุ่นเห็นบ่ เออฮู้บ่บาดนี้เป็นจั่งใด เออนั่นเอา นี่ นี่ <laughs> เอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนั่น <laughs> อาบน้ำให้ก่อน หน้าเมาๆ โอ้ อ้าปากใส่สายยางเลย เออแซ่บคัก เอ้ย เอาดูทางเอาดินใส่ดูทางอันหดน้ำน้ำไหลเข้าพุ่นเอา นั่น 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 กินน้ำแน่ เพิ่นสิว่ากินน้ำแน่ เริ่มแล้ว เริ่มมีขี้ตมแล้ว สิเล่นแล้ว <laughs> โอ้ยคัก มักแห้ง เออ คุบแล้วบัดนี้คุบเข่าแทงแล้วบัดนี้ อื้อ <laughs> เอา อื้อ เล่นคักๆ ม่วนบ่ ม่วนบ่ครับม่วนบ่ พ่อกับพ่อ โอ้ยตื่นขึ้นมา เป็นสีหยังบัดนี้ <laughs> เมาหลายกว่าเก่า เออ เอา โอน แทงเข้าไป หาแทงหาเอียน แทงหาเอียนครับ แม่กับพ่อแม่เด้อบัดนี้เด้อเออ มาทิดใส่คนเบิ่งเด้อ ขวัญฟ้าหน้าเมา เออ ขวัญฟ้าหน้าเมา อื้อ อื้อ ทะเลแท้แท้ทะเลแท้แท้แล้วนั่นเอาเออ ทูครับทู เอาแท่งเข้าไปอื้อ สุดยอดสุดยอด โอ้น่ะ อื้อ อื้อ อ่า อืม อืม นี่ ตึ๊บ <laughs> อืม ม่วนคักติ โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่ๆ ขอให้แม่ๆมีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อแม่ๆ คลิปนี้สวัสดีครับ